สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตะลุยป่าอันโหดร้าย ทุยเจ็บคอ วันนี้เราอยู่กับเด็กชายบอสสวัสดีเด็กชายบอส
สวัสดีครับ
เฮ้ยอะไรวะไม่ได้ยินเด็กชายบอสเลย ได้ยินไหม
สวัสดีครับ
โอ้ย ใจเย็นใจเย็น
ได้ยินป่ะ
หยอกหยอกหยอก
ได้ยินอะไร โอ้
โอเคได้ยินแล้วไปเราจะมาตะลุยป่าอันโหดร้ายกับน้องชายกันสองคน
Okay.
ไป ไปกันไปเลย
เข้าไปไหน
ไปไหนวะ อุ้ยตกใจหมดเลยน้องชาย <laughs> ได้อย่างเกียเลยเอาล่ะทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกมกันแล้วนะใช่ไหมไอ้น้องชาย
ใช่เลยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยเดียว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 
ใหญ่ ยิน
ทำอะไรน้องชายเก็บกล้วยเหรอเก็บกล้วยเหรอ
กล้วยกล้วยกล้วย
พี่ขออันนี้แล้วกัน อีอีเราต้องเก็บกล้วยเก็บกล้วยเก็บกล้วย เฮ้ยเรามาทำอะไรวะตกลงเรามาเล่นเกมนี่หว่าตามเนื้อเรื่อง ก็ กดที่อะกดที่เพื่อพูดคุยโอเคได้
ซื้อ ได้
ฮัลโหล มีใครได้ยินผมไหม เอาเงียบเงียบเฉยอ๋อ
เอา
ผมเกิดอุบัติเหตุ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ช่วยผมด้วย
Over.
เปลี่ยน จุกรู แค่นี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
fuck fuck บ้าเอ้ยอ๋อสมุดบันทึกดูดิกด N สมุดบันทึก ขอความช่วยเหลืออย่างนั้นหรือขออะไรวะ ขอความช่วยเหลือจากใคร
ขอความช่วยเหลือ
ขอจากอ๋อนี่ไงเกิดอะไรขึ้นมีอาอยู่ไหนเธอติดต่อฉันจากหมู่บ้านอินเดียน อินเดีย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 นเฮียอะไรไม่รู้ เธอกลัวอะไร
เย็นดี
ฉันหนีมาจากอะไรมาเดี๋ยวฉันหนีจากอะไรมาสันอ่านผิดอีกแปะเขาให้ทีนึง <laughs> ขอโทษจริงวันที่สิบสามของการออกเดินทางสมุดบันทึกฉันเปียกน้ำฉันไม่มีเสบียงเลยมีอาไม่ตอบโอเคก็ไม่ต้องคุยกันไปเลยไปไหนวะ
ก็ไม่รู้เดินเดินไป
พี่เจอมะพร้าวพี่เจอมะพร้าว
เดินอุ้มมะพร้าวเดินอุ้มมะพร้าว
เฮ้ยพี่เจอกิ่งไม้พี่เจอกิ่งไม้
อย่างชอบ
น้องชายนายแย่งพี่อ่ะ ไอ้มันเหมือนมาทางให้เราไปทางนี้ว่ะบอส
ในของตั้งเยอะ
ไอ้น้องชายเราต้องไปทางนี้
นะ โอเคก็เดี๋ยวไป
เดี๋ยวอะไรว่าหินกดขยายอะไรอ๋อขยายเก็บ เก็บเออเก็บหินไปเผื่อเอาไว้ซัดหัวหมาไป
ไป <laughs> กินสะดวกมา
อุ้ย ตกใจหมด
บน บนเกาะวีนี่จะมีมา
อะไรวะ แล้วทำไมเดินถือลูกพร้าวนี่ อารมณ์ไหนเดินถือลูกพร้าว
ทำไม ลูกเราคนที่ไหน
มันถืออะไรเลย
คุณพี่เป็นคนจังหวัดอะไร
เฮ้ยบอสพี่อ่านในหนังสือเมื่อกี้นี่คือสมุนไพรนี่คือสมุนไพรแล้วเราต้องทำขวาน
มีต้นไม้เยอะเลย
เราต้องทำขวาน pickaxe pickaxe รู้จักไหมแอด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 ตูดอะ
อันนั้นมันโตน เอ็ดเอ็ดอยู่
pickaxe ก็คือรูปตูด ไม่ใช่เลย ไปเราได้สมุนไพรมาแล้วตอนนี้ เราแค่ต้องหาที่อยู่อาศัยหรือว่าเราต้องไปตามหามีอาเพื่อขอความช่วยเหลือ
Okay.
เดินไปเรื่อย
ไปเชื่อพี่เดินตามพี่เราจะปลอดภัยทุกคน
ๆเลย
แน่นอน เดินตามพี่จะปลอดภัย พี่คือ จี พี เอส จี พี เอส ที่มาจากอะไรรู้ไหม
เดี๋ยวอย่างไร
ไม่รู้เหมือนกันไปหาหน่อย
เรียบร้อยหลงแน่ทีนี้ ทีพีเอสจีแดงว่ะ
ใครบอกลง เฮ้ยใครบอกพี่อะของจริงไอ้น้องชาย
What
จุดทางไหนวะบอส วงแหวนหิน
เฮ้ยมีแผนที่ด้วย
อะไรวะ วัดอยู่ไหนวะ
ตาม มันเป็นเหมือนหมู่บ้านอะไรสักอย่างนี่
เอาวัดอยู่หมู่บ้านไหนวะมันมีหมู่บ้านด้วยเหรอ
ใช่เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านคน
แล้วพี่จะตามบอสไปได้ไงวะ
นี่ไงกด F ดูพิกัดได้
กด F เหรอ ไหนวะมีแต่อาหารนี่
ว่าอยู่ เลื่อนลูกกิ้งดิ
เลื่อนลูกกิ้งเหรอ
เลื่อนเมาส์
สิบเอ็ดนาฬิกาเลื่อนอีกเหรออ๋อโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยู่ที่สี่สิบหก
ใช่ สี่
ดับเบิลยู ยี่สิบแปด เอส
ว่าอยู่สี่สิบหกยี่สิบหก
สี่สิบหก ยี่สิบหกเราต้องไปทางไหนวะทาง N สิทางนี้เชื่อพี่โอเคไป สี่สิบหก ยี่สิบหกใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โหของง่ายๆ แค่นี้เองเดี๋ยวพี่เดินแป๊บเดียวก็ถึง
ง่าย
รอก่อนน้องชาย
ใช่เลย
อ๋อเห็นแล้ว นั่นใช่ไหมหมู่บ้านน่ะที่นายว่า
ใช่เลย
โอ้ฉันเจอหมู่บ้านแล้วฉันเจอหมู่บ้านแล้ว แล้วเจอแล้วไงต่อวะ
ไม่รู้อ่ะ
มีอะไรวะนี่ กระดาษไหมเหรอมีแค่กระดาษไหมเหรอ
ดูสมุดบันทึก
ช่างมันเถอะกระดาษไหม
เมื่อกี้เจอแผนที่ด้วย
แผนที่ด้วยเหรอแล้ว
เนี่ย
อ๋อกดตัว เอ็ม เหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงเราอยู่ไหนวะ
นี่ไงตัวอิม
อ๋อเราเราเราอยู่ตรงนี้แน่เลยพิกัดที่สี่สิบหก ยี่สิบห้าตรงนี้ใช่ไหมที่มันเป็นรูปสังกะสีหลังคาบ้านอะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคน้องชายพี่เจอของดีแล้วตอนนี้ แล้วได้เนื้อสัตว์มา เราต้อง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 ทำอะไรวะดูดิ ไม่ขอความช่วยเหลือแล้วเราจะทำอะไรต่อวะดูสิ ฮึม ขอความช่วยเหลือ ทำและดื่มอายาวัสกาเพื่อเพื่อฟื้นความทรงจำเหรอ ตรวจสอบจุดแลมด้าสอง เกิดอะไรขึ้นมีอาอยู่ไหนอ๋อนี่อ่านแล้วเมื่อกี้ นี่คือหมู่บ้านเหรอคนอื่นหายไปไหนหมดไม่มีสัญญาณของคนพื้นเมืองหรือมีอาเลยกระเป๋าเป้หนังสือบันทึกและแผนที่ไม่ทั้งหมดนี้เป็นของใครกันนะ เป็นของใครวะ อะไรล่ะวะจากบันทึกอาวาอะไรวะอายาวัสกาช่วยผู้ป่วยที่มีอาการความทรงจำเสื่อมดื่มได้เมื่อมีหมอผีอยู่ด้วยเท่านั้นบ้าเอ้ยนี่มันปลอดภัยไหมนะฉันเคยทำแบบนี้มาก่อนหรือเปล่ามีทางอื่นไหมขั้นที่หนึ่งจุดไฟใต้หม้อทำพิธีโอเค
ไม่รู้
อ้าวฝนตก
หม้อนี้เหรอวะชามพฤติกรรม
โอ้มานี่เหรอโอ้นี่เดี๋ยวใช่ไหมวะเดี๋ยวพี่กดแป๊บ เออเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยใช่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  ต่อมา
มันต้องจุดไฟก่อนเหรอ
รวบรวมส่วนผสมและใส่ลงไปในหม้อเถาอายาวัสกาและก็กิ่งไม้เถาเติบโตบนไม้ไม้หนาแน่นที่สุดในป่า โคนใหญ่ๆเหรอแล้วก็ที่สามชาครูนา ชาครูนาเป็นแบบไหนวะ
ชาครู What is ชาครูนา
โอ้นี่เถาเถานี้หรือเปล่าโอ้โอ้โหก็ไม่เห็นจะยากนี่นั่นมันชื่อเบสนิอะไรว่าเบนิส
ชาคูนาเป็นไง
พี่ก็ไม่รู้ว่าชาครูนาเป็นแบบ
อันนี้ชาคูนา
แบบนี้
ผลสีแดงจากพุ่ม
แบบนี้ <laughs> แบบนี้หรือเปล่า
ไหนวะไหนดิลองตีดู
แบบนี้หรือเปล่า แบบนี้หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่มันคือชาครูนาน้องชาย
เฮ้ย
แล้วก็เขาให้เราทำอะไรนะเขาเราตรวจสอบจุดแลมด้าสองใช่ไหมเมื่อกี้
What the ก็เราจุดไฟ ใช่
แต่ว่าช่างมันเถอะ
ก็เราจุดไฟด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำทำอะไรต้องต้องทำอะไรก่อนวะทำกองไฟเหรอ
มีกบตัวเดียวขวานหาย
อ๋อโอเคกองไฟอ๋อหายไปไหนวะ
ทำไมเราทำกองไฟอะ
นี่ไงกองไฟโอเคกองไฟใส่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  มาใส่กิ่งไม้กันน้องชายอ้าวเฮียหาย น้องชายไม่ช่วยพี่ใส่กิ่งไม้หน่อยเร็วพี่ไม่มีกิ่งไม้
<laughs>
มีกิ่งไม้เล็กไหม
มี
ใส่เลยใส่เลยพี่ช่วยใส่
อย่ายืนจ้องสิเฮ้ยใส่ไม่ได้
เอ้า ก็ไม่บอกอ่ะ เอ้าได้แล้วเหรอ
เราต้องจุดไฟเหรอ
จุดไฟอะไรวะ แล้วแล้วเราจะจุดเราจุดจะเราจะจุดไฟยังไงวะน้องชาย
กีเดียวไม่ใช่ไหมครับ เราต้องมี เราต้องมีใบไม้แห้งไม่ก็รังนก
ใบไม้แห้งรังนก
ซึ่งเราไม่มี
ใบไม้แห้งรังนก
ใบไม้แห้งมันก็ต้องรอระยะเวลา ใช่
แล้วทำยังไงให้ใบไม้มันแห้งวะ
ก็ต้องตัดใบไม้มาแล้วก็รอให้มันแห้งอะ
อ๋อนี่เหรอ
โคตรนานเลย
ทำไมตั้งทำไมตั้งกองเป็นแบบนี้วะ
ใช่ มันต้องไปตึกสามชั้นเลย
อ่าพี่ต่อให้พี่ต่อให้เอาพี่ต่อให้อ่าเรียบร้อย
สักอันหนึ่ง
เราสร้างที่อยู่กันก่อนไหมวัด
อีนี้
เราสร้างที่พักกันก่อนสัก
อันนี้สมุนไพร
สักที่ไหม
ก็ได้นะ
สงสัยเราต้องทำที่ที่พัก
สร้างเตียงสักอันหนึ่ง
เราต้องพักที่นี่กันก่อนแล้วแหละ เอาไปตองก็ได้ โอ้โห
ตอนที่มีใบตอง
นอนไหนดีวะตอนนี้นอนใกล้ๆกัน ใบตอง
โต๊ะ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 
เราต้องไปตัดใบตองใช่ไหมนี่ไงเราเจอต้นใบตอง
นี่
ไม่เรียกว่าต้นไม่เรียกว่าต้นกล้วยวะเรียกต้นใบตอง
เออต้นกล้วยแต่ใบเรียกใบตอง
เออทำไมไม่เรียกใบกล้วยวะ เออใช่ต้องเรียกใบกล้วยดิที่จริงใช่ไหม โชว์งูอีกแล้ว
แล้วเวลาตัดออกมาจากต้นกล้วยกลายเป็นหยวก
เออกลายเป็นหยวกอ่าโอเคเรียบร้อย
หยวกกล้วยเหี้ยอะไรนี่ เฮ้ยมีกระเบนด้วย
มีอะไรนะ
ติ่มว่ะ กระเบน
จริงเหรอ ปลากระเบนด้วยเหรอ
ใช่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 มันจะทิ่มแล้วนี่
ทำไมวะน้องชาย
เปิดเดินไม่ได้หรอนี่นี่กระเบนเห็นเนาะ นี่ ติ่ม
อะไรวะเหนื่อยเลย
กระเบน
ไหน
นี่
เอ้า
นี่
เอาได้กระเบนแล้ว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 บอสถืออะไรนั้น
เดี๋ยว อิสหอก
เฮ้ยไปเอามาจากไหนวะ เฮ้ยพี่ก็อยากได้เหมือนกันนะน้องชาย
ครับจากไม้ยาวหน่อย ทำเอง
โอ้สุดยอดไปเลยน้องกูเนี่ย มันคือที่หนึ่งในดวงใจ
เฮ้ยเรามีเนื้อกินแล้ว
พี่ก็มีแล้วเนี่ยเอาเนื้อมา เอาเนื้อมาตั้งตรงนี้ได้ไหมวะได้มั้ง ใช่ไหมวะ
ได้เลยมั้ง
น่าจะได้แหละเชื่อพี่ เราต้องไปทำกองไฟว่ะแล้วเดี๋ยวเราไม่มีใบไม้ให้เราจะจุดไฟยังไงวะ
จำด้วย เราก็ต้องรอมันแห้งเนี่ย
เราต้องนอนก่อนไหม รอมันแห้ง เดี๋ยวเดี๋ยว
นอนเรื่องเวลา
เราทำกองไฟอีกสักอันก่อนไหม ตรงนู้นมันต้องทำพิธีเราต้องทำตรงนี้ วัดทำตรงนี้ไม่โดนไม่ไม่ไม่ทำตรงทำตรงนี้ไม่โดนฝนตรงนี้
เฮ้ยมันมันจะโดนฝนไหมอ่ะ ใช่
เชื่อพี่ไม่โดนฝนตรงเนี้ย
ไม่พอไม่พอ โอ้โห
แล้วก็นอน มานอนมานอนมานอน
ฮะนอนเลยเหรอมันจะสุกในเอ็มวันศุกร์ มันจะแห้งในอีกเจ็ดชั่วโมง
พี่นอนแล้ว จริงเหรอ
ใช่เราต้องนอน
นอนกี่ชั่วโมง นอนกี่ชั่วโมงใช่พี
อันนี้กี่ชั่ว่โมงวะ ถึงเที่ยงคืนบ้าบออุ้ยเลือดไหลเป็นน้ำ
แน่ใจ โอ้ไม่แห้งทีว่ะในกี่ชั่วโมงวะ แล้วบนเว่ามันแห้งกี่ชั่วโมง อีกสองชั่วโมงอ่ะน้องชาย นอนต่อไหม
นอนต่อได้
อุ้ยอุ้ยท้องฟ้าสวยว่ะ เมื่อมองท้องฟ้าคืนนี้สวยงามกระจ่างลิบดี
แต่ว่าที่คืน ได้ไหม
เพลงที่อะไรเนี่ย
เพลงอะไรวะ ไม่รู้แต่เราเอ้า
นอนนอน สักสองชั่วโมงอ่ะมันบอก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเลือดกูไปหมดแล้วเอ้า พ่อนอนยังเมื่อกี้
นอนแล้วหรือมันเท่ากันวะ
ทำไมมันทำไมมันไม่ไม่แห้งทีวะ
มันทับกันแน่เลย
น่านมันทับได้
นี่ไง
นั่นแหละใบไม้แห้ง โอ้โหผลไม้เน่า
เขียนทับอีก
ต้องรีบกินกล้วยก่อนเดี๋ยวกล้วยเน่า
<laughs> เดี๋ยวกล้วยเน่า
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวกล้วยเน่า
เออว่ะกินก่อน
พี่พี่ก็มีใบใบไม้กองกองกองเล็กแล้วมันใช้ยังไงวะน้องชาย
เฮ้ย เนื้อเราตากไว้
เนื้อเน่าไหม
มันยังไม่แห้งเลยอะเนื้อตากแห้งยังไม่แห้ง
จริงเหรอ ก็ไม่ไม่มีแดดไง
เราจะทำอะไร เราจะจุดไฟตรงไหนก่อน จุดตรงนี้ว่าจุดตรงนู้นเลย
จุด เราทำอะไรกินก่อนก่อนไหมหรือว่าไปจุดตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรช่างมันเถอะของกินไร้สาระ เรามาตรงนี้
สักพักก็ตาย
เราอยากรู้ว่าพิธีกรรมมันคืออะไรเราก็ต้องจัดการเลยน้องชาย เฮ้ยทำอะไรอ่ะมันคืออะไรวะ
จริง
โอ้
ทำอุปกรณ์
ไม่ ไม่เจ็บ ทำอุปกรณ์อยู่
ทำ <laughs> อะไรนะ
เธออุปกรณ์นี่ไง ผลิตอุปกรณ์นี่อุปกรณ์เสร็จแล้ว
เด็กชายผู้ทำอุปกรณ์นะครับ แล้วไงต่อวะ ใส่
ไม่รู้อ่ะ
กด E ใส่ใส่อะไรวะ
ไม่ไม่รู้อ่ะก็ที่มันเก็บ
เอา เอาอะไรวะ จอดำ
ทิ้งจอด
เอ้ยคัดซีนเหรอมันบังคับเองเนี่ย อื
ไปกินน้
ม กินน้ำเยี่ยวเหรอ <laughs> เหลืองเลยบอส
ำเหลืองหงอยเลย
อ๋อเหลืองอ๋อยเลย
เอาเมื่อเมื่อกี้ยังมืดอยู่เลยทำไมเช้าแล้ววะ
เฮ้ย เฮ้ยคุณมาทำอะไรที่นี่น่ะ
นอกจากเช้ายังมีเด็กไหน
ใครวะ เฮ้ยทำไมมันตัวเล็กวะ
ไม่รู้อ่ะ อุ๊ยโมคีเนี่ยว่ะโมคี
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ตามตามโมคีไป
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเอ้ยมันเป็นอะไรวะ
ไม่รู้ อุ๊ยแสบตาอุ้ย
โอ้ยโอ้ยแสบตาแสบตามันเป็นอะไรวะ
อุ้ย
เดี๋ยวนะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรกัน เฮ้ยเด็กนี้ใครวะ
มองมันช้า
ต้องตามเด็กเหรอ
ไม่รู้
วิ่งไล่มันเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยแสบตาตาจะบอดไหมเนี่ย
ใช่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
เหมือนคนเมายาเลยน้องชาย
เออ
แล้วไหนบอสวะเอาไหนบอสวะ
นะ แล้ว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 รู้ได้ไง เออแล้วพี่เดียวอยู่ไหน
โอ้พี่จัดเต็มตลอด
มันจะเต็มตลอดอยู่ว่า
<laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ในพี่ไม่เห็นบอสในพี่ไม่เห็นบอสเลยนี่แต่ตอนนี้พี่พี่มึนหัวตาลายหมดแล้วเนี่ย
ไม่ธรรมดา เราต้องลงทีเดียว
อะไรวะเนี่ย
เราอยากให้มันสายตา
เฮ้ยอะไรนี่มันมีหินด้วยเหรอ โอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้โห
อะไรมันจะจ้าขนาดนั้น
โอ้ตาจะบอดแล้วเนี่ย เฮ้ไอ้หนูเธออยู่ไหน
เอ
เฮ้ย เฮ้ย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 อะไรวะ
มันดูมีอะไรสักอย่าง
เฮ้ยพี่อยู่ที่ไหนวะ
กดไม่ได้ด้วย ไม่รู้เป็นสีฟ้า
กลับบ้านไหมเออเฮ้ยพี่ก็เป็นสีฟ้าแล้วบอสอยู่ไหนนี่
ไม่รู้พี่เดียวอยู่ไหน
เฮ้ยน้องชายนายอยู่ไหนวะพี่ไม่เห็นบอสเลย โอ้
เราแยกกันอยู่หรือนี่
ไม่นะ ไม่นะ เราโดนแยกเราโดนจับแยกกับน้องชาย หรือมันเป็น cutscene วะ
น่าจะใช่
cutscene อาจจะแยกแยกก็ได้
ไม่ใช่อะไรที่ดีมาก เออคาซีนแยกกัน
โอ้โหจะว่าไปก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่มันก็แอบน่ากลัวหน่อย
เออ
โอ้ยเราเดินเข้าไปในนี้จริงๆเหรอวะ ไอ้เน่เน่เน่ไม่เข้าดีกว่าไอ้เน่เน่เน่เข้าก็ได้
ดี
ปุ๊บอ่าจอดับจบแล้วทีนี้ฮะ กดทีค้างเพื่อตอบ
ยาว
ไอ้หนูดีกว่าไอ้หนู ไอ้หนู
รู้
ฮัลโหล จำได้ไหมว่าเรามาที่นี่ได้ยังไง ใครวะ มีอาอ๋อแฟนเราเหรอ เมีย
ไม่ใช่
นั่นคุณหรือเปล่า อ้าว
เฮ้ยดูไอ้นี่ไอ้ไอ้ตัวง้างธนู
อุ้ย เฮ้ย เสียงเสียงอะไรวะ
โคตรเฟี้ยวเลย
ยาฮูอยู่เมื่อกี้ เฮ้ยไม่นะอย่ามายาฮูตรงหน้านะ อุ้ย เฮ้ยหิ่งห้อยสวยว่ะ การติดต่อครั้งแรกเป็นเรื่องยากเสมอ พวกเขาระมัดระวังตัวถึงขีดสุดพวกเขานี่ใครวะ ผมจำอะไรไม่ได้เลย
ได้อยู่
คุณเรียกผมผมวิ่งออกจากเต็นท์แล้วเฮ้ย เฮ้ยชาวเผ่า แน่นอน อารยธรรมกำลังฆ่าพวกเขาและเราก็ไม่ได้รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เฮ้ย
เฮ้ยมีแผนที่อะไรด้วยเหรอที่เรือ
เฮ้ย มีอาบางทีฉันตายไปแล้ว เฮ้ยอะไรแผนที่อะไรบ้างวะ
แผนที่อยู่ที่เรือ
แผนที่เหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ย หมู่บ้านแผนที่
เฮ้ย เฮ้ยแผนที่อะไรวะ วิลเลจ
เฮ้ยน้องนายเราเลยน้อง เราเราต้อง save แล้วเหรอพี่ว่าอ๋อนี่ boat ก็คือที่ที่เรา จอดเรือตั้งไว้ตรงนี้นี่หว่า ที่ที่มาจอดเรือไว้ตรงนี้ไม่ไม่เมื่อกี้อะ
ตอนนั่งเรือตอนตอนออกมา มันมีไปอีกทางหนึ่งแล้วมีวิลเลจ
วิลเลจ ว่าเราลอง save ดูไหม พี เอส save โอเคเรา save ไปแล้ว แล้วอะไรต่อวะมันให้เรามาดูแผนที่แค่นี้เหรอ
แล้วก็มีแคมป์อยู่ตรงนี้
มันให้เรามาดูแผนที่แค่นี้เหรอวะน้องชาย
ไม่ใช่
น่ากลัวว่ะ เฮ้ยแล้วทำไมจะยิงแฟนเราทำไมวะ เฮ้ยอย่าทำแฟนฉันอย่าทำแฟนฉันฉันขอโทษ
เฮ้ย กดสมัครได้
ยิงฉันดีกว่า ยิงฉันจะยิงฉันยิงแฟนฉันก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไปไปยิงวีอาร์เถอะ
เอ้า มันให้แตะมีอาเอ้าเฮ้ยมีอาหาย เฮ้ยโบอสมีอาหายไปไหนวะ
มีอา teleporting ฟุบ
เอ้า ภาพตัดภาพตัดเฉย
มี
อ่าอยู่ไหนอีกแล้ววะ
มีอาใช้คามุย
ฮะ
อยู่
ตอนที่การล่าอาณานิคมอเมริกาเริ่มขึ้น พวกกองกิสตาดอร์นำโรคภัยมาที่นี่ด้วย หลายเผ่าตายเกลี้ยง ที่เหลือย้ายเข้าไปในป่าลึกยิ่งขึ้น หัวหน้ากวีนี้พูดไม่หยุดเรื่องบรรพบุรุษที่ถูกสังหารหมู่จนกระทั่งป่าให้ของขวัญแก่พวกเขา อะไรวะ เอานี่แฟนเรานี่ว่าแน่แน่แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวอะสมุดบันทึกของมีอาเหรอ เดี๋ยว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 โอเคช่างมันออกละ อ๋อแฟนเราเหมือนแฟนเราบอกว่า มันเห็นเราสะดุดล้มแล้วมันก็มาเอ้ามันเห็นเราล้มแต่มันก็ยังไปกับคนอื่นเพื่อ
These children,
เด็กพวกนี้
seen them
เพื่อ
ผมเคยเห็นพวกเขามาก่อน ก็เมื่อกี้ไง เด็กๆพวกนี้ ฉันคิดถึงพวกเขานะ อะไรวะ มีอาเอ้าไม่ให้สัมผัสอีก
Just let
อ้าว หายอีกแล้ว แฟนเราเป็นผีหรือเปล่าวะ
อืม
วินวอล์กได้อะบอส
หรือจริงๆแล้วมีอาเป็นนินจาโคโคโนฮะ
เฮ้ยนินจาโคโนฮะเหรอไม่ใช่แล้วมันคือซากุระหรือเปล่า เอ๊ะ
คามุยสินะ
พวกเขาเชื่อใจเราและรับเราเป็นพวก
มีมีอาจะนี่
พวกเขาถึงขนาดแบ่งปันความลับกับเรา โอ้ย เฮ้ยเหมือนหมู่บ้านเมื่อกี้ที่เราอยู่หรือเปล่าวอส
มันดูใหญ่กว่า
พูดภาษาอะไรวะ Can you speak English?
ไม่รู้ <laughs> Speak English เอยโย speak English
เฮ้ยโย เฮ้ยมีอา แต่มีอาก่อน
I just want
หายไปอีกแล้วนั่นไงโอ้โหซื้อหวยไม่เคยถูกเลย
ซึ่งผมไม่เคยดู
ของขวัญ
ยังจบ
เก็บ หยิบแป๊บ ของขวัญคืออะไรวะ เจ๊ก รับสายสิ ขอร้อง ฉันต้องการคุณนะ เออเราคือเจ๊กเหรอ
Wait! I'm here!
มีอาเดี๋ยวสิ
รอก่อนเราชื่อเจ๊ก
ผมอยู่นี่ โอ้ยโอ้โอ้โห ตากูจะบอดแล้ว อะไรวะ โอ้ฮัลโหลเจ๊กขอร้องล่ะ ฉันขาดคุณไม่ได้
Mia, is it really you?
มีอา นั่นคุณจริงๆเห รอ
What happened? Are you safe?
คุณคุณปลอดภัยหรือเปล่า คุณจะ Hey can you speak English What the fuck
Can you speak English?
ฉันรอปลอดภัยดีเชื่อฉันเถอะเล่ามาว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ
เปลี่ยนว่า
ฉันพยายามติดต่อคุณจนแทบบ้าเนี่ย
I was hoping you could tell me that.
หวัง ว่าคุณจะปลอดภัยนะ
You called me in the middle of the night, and I, I, I ran out to look for you, and
คุณเรียกผมกลางดึก
all I remember is
ผมวิ่งออกไปมองหาคุณแล้ว ก็ผ
running and
มจำได้แค่ว่าผมวิ่งแล้วก็ล้ม
falling?
เดี๋ยวนะ คุณล้มเหรอ ฟังดูไม่ดีเลย โอเคใจเย็นๆนะ หายใจเข้าลึกๆรู้ไหมว่าคุณอยู่ที่ไหน
I, I,
อ่าอ่าผมผมไม่รู้
I have no idea.
บอกใบ้มาหน่อยสิว่าคุณอยู่แถวไหน บอกจุดเด่นหรืออะไรสักอย่าง อะไรวะ หมู่บ้านชาวเผ่า เออ หมู่บ้านชาวเผ่า
Oh, the village.
ว่า
อ๋อ หมู่บ้านไง
Recently I found a tribal village.
เมื่อเร็วๆนี้ ผมเจอหมู่บ้านชาวเผ่า
It's deserted though.
แต่ไม่มีใครอยู่แล้วนะ
I'm not sure why.
ไม่รู้ทำไม หมู่บ้านใหญ่ๆกลมๆหรือเปล่า
No,
ไม่
rather small.
ค่อนข้างเล็ก นะ
Just a few huts.
มีกระท่อมแค่ไม่กี่หลัง ที่รัก ถ้านั้นไม่ใช่หมู่บ้านหลัง ไม่ใช่หมู่บ้านหลัก มันอาจจะเป็นที่ไหนก็ได้ เรายังไม่พบที่ตั้งค่ายทั้งหมดนะ
Hey, hey, there has to be another way.
ไม่เอาน่า ต้องมีทาง อื่นสิ
Found a map.
หมู่บ้าน
ผมเจอแผนที่
Half burnt, but there's a location marked on it.
มันไม่ไปครึ่งหนึ่ง แต่มีตำแหน่งที่ทำเอาไว้ก็ คือแลมด้าสอง
Uh, Lambda two. Not sure what it is.
ไม่แน่ใจว่าคืออะไร
Do you?
คุณว่าไง ฉันว่าไม่นะ คุณไปที่นั่นได้ไหม
Well, I will try.
จะพยายามนะ คุณบอกทิ้งฉันไว้
Mia?
เมีย
Come again?
ฮะ
ว่าไงนะ
บอกตอนไหน
Breaking up.
เสียงคุณหายไปไหน สิน สิน หวัง ฮะ
จิ
เมีย
Mia!
เมีย
Oh, fuck!
ฟาก
เมีย
แบตหมด เฉยอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทุบพี่ทำไมเนี่ย
เป็นไร เอา
อ่ะ
ปลาแบตหมด
แสดงว่าสรุปได้ว่าเนี่ย ตอนนี้เราอ่ะ คือเจ๊ก เจ๊กก็จะรูปร่างหน้าตาแบบนี้ บอสอ่านมาดิ นี่ก็คือเจ๊กนะครับ
เดี๋ยววัสับ
และนี่ก็คือเจ๊ก ส่วนแฟนเราอ่ะ ก็คือมีอา ตอนนี้เหมือนว่า
เนี่ย
เฮ้ยบอส มันเหมือนว่ามีอา มีอาออกมาจากเต็นท์ใช่ไหมตอนกลางดึกอ่ะ แล้วทีนี้อ่ะ เจ๊ก็รู้สึกตัว แต่เจ๊ก็จะเดินตามออกมาดู แต่เจ๊ก็สะดุดล้มแล้วก็วูบไปเลย จากนั้นมีอาก็หายไปใช่ไหม
ใช่ น่าจะประมาณนั้น
โห จากนั้นมีอาก็หายไป
ไม่แน่ใจ
นั่นแหละครับ จากการที่เราได้ดื่มยาไวอาก้าเมื่อกี้เนี่ย ไวอาก้าไหมวะ
อายาวัตก้า
หรือนั่นแหละไวอาก้าเนี่ยจากที่เราดื่มไวอาก้านี่ไปเนี่ย
อายาวัสก้า อายา คุณบอกว่าอายาวั
มันทำให้เราเห็นความทรงจำว่ามีอาเนี่ยไปอยู่กับชาวเผ่าเหรอ ใช่ไหมวะ เมื่อกี้เหมือนมีอาไปอยู่กับชาวเผ่านะ เหมือนว่าจะรับของขวัญมาจาก
ใช่อยู่กับ ยาวาวัวค่า
ผู้เฒ่าแก่ๆอะ เราต้องไปตามหาแฟนใช่ไหม
ผู้เฒ่าเต่า
โอเคอ๋อ
Yes sir.
ฮัลโหล มีอา คุณอยู่ไหม
Hello? Mia?
ฮัลโหล มีอา
You there?
คุณอยู่ไหม เจ๊ก โอ้ย ตายแล้ว ฉันสติแตกแล้วเนี่ย ทำไม คุณเงียบไปล่ะ เกิดอะไรขึ้น
Battery died. I had to charge it.
แบตผมหมดนะ
We can't talk long.
ผมต้องชาร์จแล้วก็
Just tell me where you are.
เราคุยไม่ ได้
I'll find you somehow.
ผมบอกว่าอะไรวะ อ่านไม่ทัน ฉันนะ บอกแล้วไงว่าฉันปลอดภัยดี มาสนใจแค่ตัวคุณเองเถอะ โอเคไหม รายงานทุกอย่างเลยนะ ฉันจะอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณอยากคุย แล้วแทนที่มันจะมาหาด้วยกันเนี่ย แต่ต้องจะคุยทำเพื่อ ตามนั้น
Okay, will do.
โอเค ได้
Over and out.
ทราบแล้วเปลี่ยน โอ้โหปลดล็อกบทสนทนาอีกยาวเลย โอเคนะครับ งั้นเราก็ขอจบ
โอ้ยโต
part นี้ไว้เพียงเท่านี้ ฮ่ายเหนื่อยแล้วเนี่ย ไอ้เจ๊ก
เหนื่อยแล้วเหรอ
เหนื่อยกับเจ๊กเนี่ย คุยกันเยอะแยะจริงๆเลยผัวเมียคู่นี้เนี่ย
โอ้โห
โอเคนะครับ ถ้าทุกคนอยากให้เราไปตามหามีนางอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะไปตามหาแฟนของเรากันต่อนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าเราจะเจอมีนากันไหม ใช่ไหม
มีอา
มีนา มีนา
อย่าแม้แต่จะเข้ามานะ
มีนา อย่าทำฉันแบบนี้สิมีนา
อันแน่
บ๊ายบายป๊อป
สักทีไหม
โอ้จุ มีนาไป ไปเลยมีนา
มีหอกมีหอก
<laughs> โอเค วันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับ
จ้วง
บ๊ายบาย
นี่แหละปัญญาอ่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย